ສະບາຍດີພີ່ น้อง
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
สบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อ
อายอยู่นะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk indy พี่น้อง วันนี้เรามีแขกพิเศษมาพี่น้องท่านท่านท่านผู้ใดนี่จื่อได้อยู่บ่พี่น้อง สาวจันจะแลมหรือว่าสาวจันกังโกบเนาะผู้ใดจื่อได้เนี่ยเพิ่นเคยออกคลิปนำบ่าวสุกแต่กี้เนาะเพิ่นมาดำนารับจ้างแต่ว่าเนาะ
แม่น
เออ เป็นจังไดอย่างนี้ไปจังไดมาจังไดบ่คือมาผู้สวยกว่าเก่า
ตอบแน่แล้วมัน
<laughs> สาวจันเพิ่นไปอยู่จีนพี่น้องปีหนึ่งว้าจิโตอันไปอยู่ตั้งแต่ปีกายบ่
แม่นไปเดือนสี่
เดือนสี่เนาะ หากะมาบ้านพี่น้องเอ้ยเป็นจะได้ม่วนอยู่ว่าไปอยู่ประเทศจีนหั่นนะมันเป็นจะได้ประเทศจีน
ม่วนอยู่แต่ว่า <laughs> มันก็คือแบบบ้านเรานี่แหละ
เออคือบ้านเฮานี้
แม่น การกินก็สิบ่คือบ้านเราปานใด
อืมก็เคยไปจีนมาเนาะบางสองสามเดือนก่อนแม่นอยู่ โอ้สาวจันจะแลมเพิ่นอันนี้ได้พี่น้องส่งเจได้เดี๋ยวนี้สวยกว่าเก่าอีกแล้วเด้อ
เด้
เป็นสาวจีนมาเนาะ
เว้าภาษาจีนมั้งเว้าสู่ฟังหน่อย
เนี่ย
กูอยู่ลาวกูอะไรคือกันเนี่ย
เออนะมึงได้แต่คำเดียวว่าไปเป็นปี
แต่กูก็อายแต่ว่า
<laughs> ยังอีกเออเว้าใหม่เอา
เหมือน
อีกจะคำ
บอกบ่เป็นนะ
ยังบอกว่าเจี๊ยบไปโจ้ไปตี้ให้ก็เว้าไปตัว
<laughs> บอกบ่ถึงเขาก็สิหัวขวัญแต่ว่าสมมุติว่าเนาะพี่
เอาวะ
เขาบ่ฮู้หรอกคน
น้อง
เออนะ
ไทยเนาะภาษาจีนเขาก็บ่บางทีบางคนเขาก็บ่ฮู้
เออเว้าบ่ถือก็เว้าโลดนะจัน
อืม
มึงกินเผ็ดได้อยู่บ่นี่
กินได้
สาวจันจะแลมพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นหมู่รุ่นเดียวกับบ่าวสุกนี่แหละเนาะเฮียนแต่ยังน้อยพร้อมกันมาพี่น้องเอ้ยโอ้ยกูทิ่มผิดอันมื้อนี้เฮาสิมาตำข้าวปุ้นกินแล้วก็เม้าท์มอยสัมภาษณ์สาวจันจะแลมนำเนาะสาวจันจะแลมนี่ก็อั่นเรียนพร้อมกันกับบ่าวสุกตั้งแต่ยังน้อยตั้งแต่พู้นแหละปหนึ่งปหนึ่งจนฮอดมหนึ่งมสองพู้นล่ะ
แม่น ถามเรื่องลูก
ก็รู้จักกันมาแล้วก็เพิ่นก็ไปอยู่ไทยไปทำงานอยู่ไทยพี่น้องไปทำงานอยู่ไทยนี่จักปี
แม่น สามปี
สามปีบ่
แม่น แล้วกลับมาบ้าน
แล้วกลับมาบ้านแล้วก็ได้ไปอยู่จีน
แม่น
ปีหนึ่งเนาะ
แม่นปีหนึ่ง
แล้วกลับมาบ้านบัดนี้สิไปไสต่อบัดนี้
สิไปไทยต่อพี่น้อง
ไปไทยต่อบ่บัดนี้
แม่น
อือฮึไปทำงานอยู่ไทยอีก
ไป แม่นไปหาเงินอยู่ไทยแล้วจั่งสิกลับมา
อืม
ลาวอีกเทื่อหนึ่ง
อืม แล้วก็ไปจีนบ่บัดนี้ไปอยู่ว่าจีนหรือว่ามาเลย
ยังบ่แน่ใจพี่น้อง
เออบ่แน่ใจแล้วแต่เนาะ
แม่นแล้วแต่
เป็นเป็นลูกแม่ตะเภาพี่น้องข้างๆเรือนนี่แหละ เอฟ ซี เก่าน่าจะรู้อยู่เนาะเคยมีได้ เอฟ ซี มาถามข้อยว่าสาวจันไปไสสาวจันไปไสแบบว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเป็นหลายปีหั้นนะ
ข่อยบ่ค่อยอยู่บ้านพี่น้องข่อยไปทำงานอยู่ไทยนะ
อืม อืม
อยากเป็นคนเดินสายเดินเด้อ
มันไปหาเงินพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวข้อยสิตำส้มตำกินพี่น้องเอ้ยเอิ้นสาวปีใหม่มากินนำเดี๋ยวเพิ่นสิมาได้บ่
ตามคือเก่าเนี่ยพี่น้อง
ตำข้าวปุ้นบ่
อืมเอามาไปอยู่จีนหนึ่งปีข้อยไปข้อยม่วนได้อากาศมันเย็นเย็นเนาะอยู่จีนเนาะ
แม่นอากาศมันเย็นช่วง
มึงได้เห็นหิมะอยู่บ่
ช่วงนี้หิมะตกพี่น้อง
มึงได้เห็นบ่ล่ะ
เห็นแต่ว่า
เออ
กูอยู่บ้านกูเว้นคือกัน
หิมะ
<laughs> นี่มา
<laughs> ชาติเป็นคนแนวนี้เด้อเพิ่นเห็นหิมะ
ตายอ
มีดบ่เข้าแล้วค่ะ
อืมมีดบ่เข้าเว้ย
บ่แม่นมักเล่นนะมันเหี่ยว
บ่แม่นมีดบ่เข้านำลูฟี่ไปดื่มน้ำใหม่ไปลูก
จะล้างมืออยู่บ่ว่าสุก
ล้างอยู่จันเอ้ย
บ่ <laughs> บ่ย้านบ่
สะอาดกว่าคนจีนอยู่ดอก
ตัวนี้กูเองนะตัวนี้
คนจีนจะเป็นอิหยังสายสีตูดก็บ่มีมีแต่สิสุ
ปกติของเขาเนาะ
มันเป็นปกติเนาะ
อยู่
ไปอยู่ทำอิฐมึงอยู่มึงกาว่าเป็นหยังเอ้าคือไปอยู่ได้ฮอดหนึ่งปี
อยู่ไปไปอยู่ทำอิฐกะ
มันบ่เข้า <laughs> ไปเอามีดได้ไป
เอาไหมคะ
ไปไปอยู่ทำอิฐกะกินข้าวกับอันนั้นผัดผัดผักใส่เกลือเด้
เออผัดผักใส่เกลือมีแต่น้ำมันเหยือก
อืม แม่นมันเหยือก
ๆอืม
เพราะมันจะดื่มเนาะ
ๆบัดนี้ก็ ต้มไข่นี่คุมื้อเขาให้กิน
ต้มไข่ เออ
แม่น
ก็ให้กินซุมื้อเลยต้มไข่ฮะ
แม่นให้กินทุกมื้อ
มีทุกคาบอีก
แม่นมีทุกคาบไปกินข้าวอยู่ไสก็ช่างต้องมีไข่เด้
เออ
กูเห็นในเพจคือกันกูก็ต้องกินไข่เต็มว่าจาน
กิน
เวียนตัวนี้ก็สิบ่เข้าอีก
โอ้
เอามีดสีดำๆหั่นนะเออเดี๋ยวอ้ายอันนี้ก็ได้เออมันได้อยู่มีดบ่เข้าพี่น้องเอ้ย
จบแล้วบ่เนี่ย
ยังบ่ทันได้จบจัน
บ่
ถ่ายจนพุ่นแหละจนว่าเจอกันใหม่กันหน้าเด้อพี่น้อง <laughs> บัดเรื่องส่วนตัวบัดนั้นเราจั่งเว้าซะ
เนาะ
เออจบคลิปเราจั่งเว้า <laughs> ตอนถ่ายคลิปเราก็เว้าแบบสัมภาษณ์ก่อน
อืม
เวลาต้มไข่แล้วเป็นจั่งใดบัดนี้เอาเล่าต่อ
ไป กะกินแต่ต้มไข่พี่น้องกินแต่ต้มไข่กับผัดผักแต่ว่าสำหรับข้อยไปตอนแรกก็กินบ่ได้อาจสิแบบอันนี้ของกินเขานะสิลำบากซี้นะกินบ่ได้
อืม เออ
น้ำดึก
มึงกินอิหยังทำอิฐซะ
แม่ ต้มไข่กับน้ำปลาหั้นแหละ
เออ
บัดอยู่โดนโดนไปบัดนี้เราชินจั่งซี้นะพี่น้องเราก็สั่งของลาวกินจั่งซี้นะ
นี่ของเรา
เออมันมีขายบ่ของลาว
มีแต่ว่ามันอาจสิแพง
เออ ไปอยู่จังหวัดอิหยังเอาแขวงอิหยังบ่อนใด
อยู่อ่ะอู่ฮั่น
อู่ฮั่นอุ้ย
แม่นอู่ฮั่น
วันโควิดฮะ
อืมอู่ฮั่น
วันก็
มันไกลสนะ
วันกำเนิดโควิดสิบเก้าพอดี
อู่ฮั่น หมู่บ้านเขาสิปลูกเห็ดดอก
กูเคสวะ
แม่นเห็ดหอม
เขาก็กินเจียอยู่บ่
เจียเจียคือหยัง
เอ้าเจียหั่นเด้ค้างคาวหั่นเด้
เจียบ้านเฮานี่
บ่จักเดะหากบ่เห็นเขากินสัตว์นะพวกส่วนหลายเขาสิกินแต่หมู
อีเจียแห่งพยาธิเกิดจากเจียเนี่ย
เออ มันได้จังวะ
เขาสิกินแต่หมู หมูแล้วก็ไข่กับผัดผักจั่งซี้นะ
เออ
โควิดมาใหม่เนาะสุเกิดมาจากตัวเจียสู่หมู
อืม
กินพวกเส้นจั่งซี้
เออ มาล่านี่มีทุกเมนูเลยเนาะมาล่าเนาะ
แม่นมีทุกเมนู
กินมาล่านี่แบบโอ้เลยเนาะ
แต่พอพอแบบอยู่อยู่ไปโดนโดนเป็นปีจั่งซี้นะเราก็ชินกับของกินของเขา
อืม ไปตอนทำอิฐหั้นก็แบบอยากงี้แคะแหน่เด้เนาะ
แม่น อยากอันนี้แหน่ อยากแคะของกินบ้านเขาแหน่
อืม
เว้าง่ายซะประเทศจีนมันก็มันแล้วแต่บางคนเดะ
เอาสุใส่อยู่ว่ากะปิใส่แล้วว่าน้ำตาล
อืม นะ มา
อ่ะ
บางครอบครัวเขาก็สิแบบ
เบิ่งกูใส่
เฮ็ดกับข้าวแบบลาวจั่งซี้นะ บางครอบครัวเขาก็เฮ็ดแบบตามประเทศเขา
เออ
เออ
ใส่กะปิหรือใส่อันนี้
ใส่ผสม
แม่นหยังนี่
น้ำปู
น้ำปู
อื้อกระปุกที่กูทำมา
ไปบ่คิดฮอด คิดฮอดบ้านก็อดเอาอีกแล้วเนาะ
โอ้สัตว์หอม
โอ้กูน่ะมินมันน่ะหอม
อือกูก็บอกประชด <laughs>
กูบ่เคยเห็นมึงแบบผสมมึงเคยเห็นแต่มึงเว้าความจริง
ไปพี่น้องหมู่คู่รุ่นราวเดียวกันเนาะ แม่สาวน้ำใสเด้ เว้าอีกติจัน กินข้าวแล้วก็เป็นจั่งใดบัดนี้
กินข้าวแล้วเขาก็สินั่งเว้ากันจั่งซี้นะพี่น้องเขาก็สิแบบว่า มีมีมีแบบต้อนรับอันนี้
ใส่ว่านี่บ่
เออเอาเครื่องหนึ่งก็ได้
นะ ต้อนรับลูกสะใภ้ว่าซั้นซะ
เออ
แม่นบางคนเขาก็สิให้ซองแดงจั่งซี้นะให้อั่งเปาเราต้อนรับลูกไผ่จั่งซี้นะ
เออ อืม
ก็ให้แต่ครับแหละพวกอีจีน
แม่นเขาเขาก็สิซื้อคำให้
เป็นเวลาเป็นอะไร
อืม
ซื้อคำให้
เป็นงานแต่งบ่ได้เอียงเขาก็ต้อง
ลูฟี่ไปเล่นมอนไหมนะ
เอาข้ามมาเป็นแท่งดูได้ให้เอาแบบ
อืม แต่ว่าต้อนรับหั้นเนาะ
แม่น แม่นเขาต้อนรับ
อืม
เขาเห็นดองอยู่ปากเซ คนจีนแบบว่าลูกลูกสอดเจียสอดจีนสินะ เป็นงานแต่งเนี้ยเขาก็เอาข้ามมาซอยกัน
แม่น
แบบว่าเขาช่วยทรัพย์สมบัติแบบนี้เนาะ
เออเขาซอยทรัพย์สมบัติแบบ
ประเพณีของเขาสิคือแบบไปไปเรือนไผก็ช่างเขาสิเอาไข่มาวางไว้จั่งซี้นะ
อืม
แล้วก็เอาน้ำชามาให้จั่งซี้นะ เจ้าต้องกินไปไปเรือนเขาเจ้าต้องกินคันบ่กินบ่ได้เป็นมารยาท
อืม แบบว่าบ่ต้อนรับเนาะ
แม่น ห้ามปฏิเสธ เขาเอาของกินอิหยังให้สั่งห้ามปฏิเสธ
หึ หวานใส่ กูอยากหวานไหม
กระพานแหละมันจังเสะ
ใส่ได้น้ำปลากู
อี
นี่เด้
อุ้ยคือสิแซ่บว่ะ Bao souk ไปจีนหกมื้อ Bao souk ยังโอ๊ยกินข้าวคิดฮอดอาหารลาวจ่อยๆ
แม่น ของกินมันแพงอยู่พู้นค่ะ ของกินลาวค่ะ
มันก็มีขายเฉยเนาะ
สั่งในแอปโตโต สั่งในแอปโตโตกับกลุ่มพวกคนจีคนลาวเอาผัวจีนจั่งซี้นะ
อืมเขาก็ไปเลาะส่งเลยเนาะ
ไปอยู่เป็นปีแต่ว่า
โอ๊ยซอยก็บ่เป็นตาแซ่บเบิ่งเบิ่ง
เว้าจีนบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แนวนี้มันจังแซ่บว่าขาดนะแนวนั้น
คักเด้อตีมีเฮ็ดตอนโคโลนี่มันจั่งแซ่บ
ซับมันขาดนะติสนะ
ไปอยู่ปีหนึ่งแต่ว่าเว้าจีนบ่ได้
อืม
เพราะบ่ได้เรียนเด้
แต่ตอนนี้ฮาวนี่ฮาวบ่
แม่น ได้แต่ที่เฮากับกินข้าวจั่งซี้นะ
ไม่ได้มึงบอกเขาเลยซะ
แบบว่านี่
อาจารย์กังโข
แม่น มาฮอดเมื่อคืนนี้เด้
เวลาแบบเราปวดขี้ซะเราว่าจั่งใด
ฮะ
ปวดขี้
ท่งท่ง
<laughs> ท่งๆ หิวข้าวเดะซะ
ท่งท่งก็แบบ
แม่ดูแม่
ฮะ
ท่งๆหิวข้าวเดะซะ
ไปเวียงไปจีบปะ
ก็
ไปจีบเวียงไป
โอ้ย
เออ ชื่อฟาน
เรียนนี้ครับดอกไปใช้ก็ได้
ซื้อฟาน
แม่น
หิวข้าวหิวข้าว
อืม
ไปข้าวหนึ่งกูยังผิดไปข้าวหนึ่ง
กินข้าว
ไปการหนึ่ง
เวลากินข้าวสมมุติว่าเราอยากกินข้าวก็บ่ชื่อฟานจั่งซี้นะ บ่คือฉันจั่งซี้นะ
อืม
บอกเชื่อฟัง
บ่ชื่อฟาน
อืมเอามากินตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นกันเนาะพี่น้องบัดนี้
อืม
กินตำกับปัจจุบันเท่าพี่จันเด้อ
สัมภาษณ์สาวจันกะแลม
ถามว่าสมานจีน
ไป ไป ไปอยู่ประเทศจีนก็กินของกินลาวเราคือเก่า
อืม
เพราะเป็นหยังของกินบ้านเขา เรา เราบ่ชินหั้นนะ
เวลาตำข้าวปุ้นนี่ต้องอันนี้เด้อพี่น้องใส่น้ำ
อิหยังก็บ่สู้ของกินบ้านเรา
โอ้ย
ลูฟี่ออกนอก
มาดูพี่เลยมานี่ไหม
ยับผ่ายับมา
บึ้ม
อืม
บ่ให้บาปมัน โลกใหญ่มัน
เนาะ
ก็ใส่น้อยแต่สู
นอนอยู่พี่
ส่ำนี้แหละกินเบิดอยู่บ่
คนมาก็ได้
เอามาอีกก็ได้
บ่ บ่บอกกูจักกัน
เจ้าปีบ่ทันเอามาเนาะ
อืมมันกินเผ็ดบ่ได้เดี๋ยวมันสิมามั้งมันเป็นกระเพาะมัน
มาพีมาพีมานี่
เป็นคือกันเด้อนี่
กูยังบริชนกูยังเป็นเป็นได้ก็ได้กินได้เลยว่า
มาได้ไหมใส่
คนที่เขาไปนำหลังเขาเว้าจีนเก่งเก่ง
สมมติไป
ครับไหม
เดะเขาบ่ได้เรียนเดะ
แม่นบ่
บักเอ
ไปอยู่จีนก็ดีคือกันได้มันเจริญ
อากาศมันดี
เหนื่อยครับสมมติ
ประเทศเขาเจริญเนาะ
แม่น แต่ว่าเวลาร้อนนี่ร้อนกว่าบ้านเรา หน้าร้อนนี่ร้อนกว่าบ้านเราอยู่บ่ได้โลด
อืม
แต่ว่าหน้าหนาวมันก็อยู่บ่ได้ ข้อยตากสูงไว้ยังแข็งกะเด้ออยู่
<laughs> เนาะ
แม่น ตากสูงนี่นะชุดนอนเรานี่ ตากไว้แค่คืนเดียว
พี่
บัดเอาออกมาแข็งแต่บ่แข็ง
เปิดหาอีดูอี
อืมนะ
เอามันออกมา
บักรัดไปนั่งบอนพู้นรัด
อุ้ยมึงเนาะ
ไปนั่งเบื้องน่ะมันดินนำบักรัดฮะ
เอาโกหูมึงใส่
หามันกวยไปกวยมา
อืมเบิ่งซิมก่อนนะ อืมแซ่บๆจันจะแหลม
เฮาชื่อบ่เฮาชื่อ
ไม่ซึ่งก็หนังหนังกูเนาะไม่ใช่หนังหมอซิมังซิมังไม่ใช่ไร
เฮาชื่อเฮาชื่อ
เอาชื่อชื่อคืออหย่างแสบ
ไม่ใช่ไร ไม่ใช่ไรแซ่
แซ่บแซ่บ
แสบ
บอยู่บ่แซ่บแซ่บอยู่เนาะ
ตุยตุยตุย
มันช่วยช่วยแซ่บอยู่เนาะ
บ่แสบบ่คือมาทุยทุยทุย
ตุยหันคือแมนแมนเฮาชื่อเฮาชื่อหันแซ่บผู้เฮาชื่อบ่แซ่บ
เอาอันนี้มา เอาอันนี้มา
ขอกระเบ้าได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ขีดหน้ามันออกมาทีละมัน
อืมสกปรกเปื้อน
เดี๋ยวไปอยู่ประเทศจีนมาจะยังจะยังบอกว่าสกปรกอยู่เนาะ
อืม อืม
มาเนี่ยมานี่มานี่มานี่มาเร็ว
กินจะเลิกนอกตะวันดูฟรีโอ๊ย
ประเทศเขาเจริญได้ประเทศจีน
ใช้มาเสือผูมันบ่มีเนาะ
บ่มี
เออร้อนข้าวนี่
แล้วแล้วพี่น้องตำบักหุ่งตำส้มตำเฮาคุยทอล์กกับสาวจันสัมภาษณ์เพิ่น
บางที่ก็อาจสิเว้าเว้าผิดๆถูกๆจังซี้นะ <laughs> ผู้บ่ได้เรียนเด้
อืม อืม
เคย
ธรรมดาเนาะเรียนจบมใดเกาะอีจัน
เคย ปห้า
ปห้าเนาะเฮ้ยมึงไปเข้ามออยู่
โอหายังหม้อออกก็ไป
มก็
ขี่รถถีบ
บ่จบ
ขี่บ่จบ
ได้ครึ่ง บ่จบหั้นเดะซะออกกลางปี
ก็มาหม้อที่เสือโปหายัง
เอ้ามันก็เอ้ามันก็บ่ฮอดมันบ่บ่จบหั้นเดะซะ
ไปหม้อเด้อ
เดี๋ยวเอิ้นพี่ก่อน
อัน
ทุกคนตอนนี้สาวปีใหม่มาเนาะเฮาตำแล้วล่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปกินกินสาวจันจะยับไป
มาพี่
เอา
อีก
มันก็มา
ซุปเขาไปกินหน่อยกูบ่ได้กิน
อืม
คือบ่กิน
เดี๋ยวพี่น้องหมู่รุ่นเดียวกันเนาะ
บ่เป็น โรคกระเพาะ
มี Bao souk สาวปีใหม่
เอาก็ กินนำกัน
สาวจันจะแหลม
เราก็ดีที่ว่าสิเตียว
ข้าวจี่บ่กินบ่
แต่ข้าวตะกี้พากันปั่นรถถีบไปโรงเรียนนะพี่น้องตะกี้มีข่อยสาวจันจะแหลมแต่พออีหลีเนาะ
ตะกี้เอาแต่ ตะกี้เอาแต่ศีลพาดบ่าได้ตะกี้
อีหลีอันเมื่อแล้ววะ
เมื่อแล้วมั้งข้อยก็บ่จักนี่ข้อยก็
คือจำบ่มันอยู่บ้านมันหนึ่งเห็นมันอยู่บ้าน
ข้อยก็หากะมาแต่ไทยเออมาแต่อันนั้นเด้เจ้าอยู่บ้านเจ้าก็
เออนะ
เจ้าคือคือสิรู้อยู่ตั่ว
อืมบ่ฮู้ไผครับ
อิหยังกันมาซุกมันสิหูไผ
ไปไผมาจักไผ
ข้อยแฮ่งบ่ได้คุยกับไผอยู่
แต่ครับ
ถ้าไปใหม่กินบ่ได้เนาะ
อยู่พู้น
อืมเส้นกระปุ่นมันจะแสบมันเยอะ
บัดมึงไปผมคือดินเฟซดินไลน์ได้ซังทำไม
เรียนได้แต่ว่าข้อยเปิด อี พี เอ็น เด้ข้อยมี อี พี เอ็น
วี พี เอ็น ฮะ
แม่นเจ้าเล่นบ่ได้บ่บ่
โอ้ ได้ข้อยซื้อซิมอันนั้นไปซิมท่องเที่ยวไป
ซิมจีนเด้
เฮ้ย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 
บ่ได้บ่ได้ไปอีกบ่มื้อใดไปอีก
ยังบ่ทันได้รู้
อ๋อมาพักมาเล่นอยู่บ้านกันเนาะ
แม่มาเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่
มาเด้อพี่น้องสิตำข้าวปุ้น
อ๋อ
กินฝีมือ Bao souk พี่น้องอยู่อยู่พู้นบ่ค่อยได้กินปานใดเพราะบ้านบ่มีเครื่องครบเด้
เนาะ
อืม
คือสิยากแต่เนาะไปหม้องที่บ่มีบะของกินแบบบ้านเราเนาะ
ส้มหมูหั้นห่อละสี่สิบห้าพันข้อยกินข้อยกินเพราะข้อยอยากจกคอหาพู้นพี่น้องเอ้ยมันแพงหลาย
หืม มันแพงหลาย
สี่สิบห้าพันคนลาวขาย
อืมคนลาวหลายบ่อยู่แถวนั้น
หลายสิบกว่าคนหม้องข้อยอยู่เด้
อ๋อ
อืม
ขออนุญาตเด้อนั่งนั่งสั่งนั่งบ่ถนัดเว้ย
เอารถนะ
มาโลด
หึ
กูเห็นสิชน
นั่งโลดจานตีลังกากินก็กินโลดไปแซ่บอยู่เนาะเผ็ด
ว่าว่าขอจีนร่างกายกินมันบ่ดีติล่ะผู้ชั่วผู้ชั่วติ
ปูซัวปูซัว
เอิ้งว่าภาษาจีนเป็นบ่
ได้นิดหนึ่ง <laughs>
ที่นี่เฮาเราก็
สามีลาวโพก็คือเมีย
ฮะ
เออ
อืมลาวโพคือเมีย
จักเดือนน่ะจังไปอยู่จักเดือนละ
อ่าเกือบปีเด้ข้อยไปเดือนสี่นี่บ่ทันได้ฮอดเดือนสี่ซ้ำ
อืมมีอีกน้อยหนึ่งเนาะอีกสองเดือนเนาะ
แม่น นี่สองเดือนข้อยก็ฮอดปีเด้ทันได้รู้ว่าสิไปอีกบ่
มึงไห้คิดฮอดบ้านอยู่บ่
โอ้มันสิกินหอดนะ
คิดฮอดอยู่ คิดฮอดนะ
เมื่อนึงมันโทรมาสิบดอก
เออข้อยคิดฮอดอยู่ข้อยคิดฮอดแจ่วปลาแดกแม่ข้อย
<laughs> ซ้ำกับอยู่บ้านตัวเองจันโทรหาแม่มัน
แม่นบ่
อืม
โทรแต่
โทษไอ้น้องมาจากแนวสิเฮ็ดเนาะ
เลิกๆกู
บ่มีหยังเฮ็ดเนาะอยู่หันบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังว่าจัน
บ่จัง หือ
เราก็คิดฮอดแม่แล้วก็โทรหาแม่
เขาบ่ให้เฮ็ดหยังแม้แต่ล้างถ้วยเขายังบ่ให้เฮ็ด
เออ
ปัดหอปัดเรือนเจ้า
ปัดก็บ่ให้ปัดบ่
เจ้ามีหน้าที่ไปเป็นสะใภ้ข้อยนอนอยู่ซื่ออยู่ในห้องบ่ให้เฮ็ดหยัง
อืม
ตาออก
อืม
เฮ็ดกิน
ไปเด่นข้างนอกก็ได้อยู่บ่
ได้
ดีเนาะ
สะใภ้จีนนี่ดีเนาะ
ดีแต่ว่าเจ้าต้องมีลูกให้เขาได้
โอ
อืม้ พอเอาอยู่
เจ้ามีลูกให้เขาถ้าเจ้ามีลูกให้เขาแล้วเขาแฮ่งรักเจ้า
โอ
อืม
เงิน้คำนี่ส่ำส่ำส่ำเขาสิให้เจ้าให้อยู่ดอกแต่ว่ามันก็บ่ได้ให้หลายจั่งซี้นะให้พอแต่เจ้าซื้อกิน
โอ
มันแล้วแต่บาง
้
แบบว่าอยากใช้หยังก็ใช้เนาะ
ครอบครัวว่าซั้นซะ แต่ว่าเรื่องของกินของอยากที่เจ้าอยากหั้นเจ้ากินจนบ่อยากพู้นแหละ
โอ้
เขาซื้อมาให้
อยากกินหยังก็ได้เนาะ
แม่นแพงปานใดเขาก็ซื้อให้เดะเพราะว่า
คันท้องหั้นบ่
แม่นคันเราถือพานะ
เขาเป็นคนรักลูกเด้อเนาะพวกนี้เนาะ
แม่นคัน
เขาเจ้าฮักเขาอยาก
คนจีนเนาะ
คันเราได้
แต่อยากมีลูกสืบสกุลเนาะ
คันได้ผู้ชายเขาแฮ่งรักเลยหั้น
คันเราได้ ได้ผู้ชายแฮ่งดี
ใช่เนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิงล่ะ
เขาอยากได้ผู้ชาย
ดีแต่ข้อยได้ผู้ชายให้เขาเดะ
เออ
อืม
นี่ดิ
แต่ว่าลูกข้อยบ่ได้มานำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่
วีซ่า
เออ
เขาก็ให้อาม่าอยู่ว่าสมุด
โอ้ยเอามายากเลย
เอามายากแต่ว่ามันต้องเฮ็ดเอกสารแต่ถ้าเราเอามาเขาก็เขาก็ย้านเราบ่ให้เขาเพราะเขาย้านเราบ่ให้เขาเอากลับไปประเทศเขาเดะ
คือสิยากเนาะ อืม
เออ
เขาก็รักเนาะ
มันนี้ก็มึงไปอีกก็หาเขาอีกก็ได้แต่ว่า
เขาก็มานำหั้นแหล้วเนาะคันเอามาก็
ฮะ
คือไปสมมุติว่ากลับไปหาเขาอีกก็ได้แต่ว่ากลับมากลับไป
ดีเนาะ
ได้
ก็ได้
เพราะข้อยไปแบบถูกกฎหมายเดะ
อืม
มีใบทะเบียนสมรส
อืม
ใบแต่งงานถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
ເຮັດງານເຮັດວຽກຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້ໄດ້ແສດງວ່າເນາະ
บ่ได้เขาเขาบ่รับคนลาว
ເຮັດບໍ່ໄດ້ ເອົ້າເຮົາມີທະບຽນສົມລົດ
บ่ได้จีนมันบ่ได้คืออันนี้
บ่คืออันนี้เนาะ
เขามาเขาหับคนอื่นเนาะเขามาหาประเทศอื่นมาเฮ็ดเวียกหา
อืม
หือ
บ้านเขาบ่
เพราะเขาบ่อยากใช้แรงงาน
คนเขาก็บักหลายๆมา
เออ
เออ
ส่วนหลายมีแต่ผู้เฒ่าดอกบ้านเขาเฮ็ดเวียกจั่งซี้นะ
อืม
เลือกเฮ็ดยามยามแลงจั่งซี้นะ มีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดเวียก วัยวัยรุ่นเขาบ่ค่อยเฮ็ดดอก ส่วนหลายเขาไปหาเงิน แต่ว่าเขามาหาเอาเมียลาวจั่งซี้นะ
อืม
วัยรุ่นเฮาบ่
ผู้เฒ่าเจ็ดแปดสิบเขาก็ไปเฮ็ดเวียก
เนาะก็คือสิคือบ้านเฮานี่แหละวัยรุ่นก็ไปไทยจังซี่
เห็นบ่ข่าวอันนั้นเด้ข่าวในจีนที่ว่าเขาแข่งขันสูงแรงจนแบบรถส่งอาหารเขาติด
แล้วเขาหาเงินเขาบ่ได้ให้แม่ใด
แม่นบ่
เขาหาเงินเขาเอง
เห็นอยู่ว่าเขาติดสก๊อตเอาติดอิหยังเอา
ขนาดเมียเขายังบ่ค่อยให้เจ้า
อันนั้นอยู่ในเมืองหลวงที่บ่
นั่นแหละแบบเขาบ่มีเวลาหั้นนะแบบมันแข่งขันสูงหลายจนแบบบ่มีเวลาเขาสิแปลงรถเอาสก๊อตติดเลย
แต่หม้องข้อยอยู่มันอยู่บ้านนอกเดะ มันอยู่นอกเมือง นอกเมืองของอู่ฮั่นแต่ว่ามันขึ้น
อืม
เมืองอู่ฮั่นบ่
มันแต่ว่ามันขึ้นเขตนำอู่ฮั่น แต่ว่ามันอยู่นอกเมืองของอู่ฮั่น
โอ้
โอ้สิคล้ายๆแบบอยู่บ้านนอกแต่ว่าอยู่ในเขตเมืองเนาะ
เดะ หมู่หมู่บ้านที่แบบว่าเขาปลูกแต่เห็ดหอมนะแถวน่ะ
เออ
เออของส่งมาแต่จีนเนาะฮอดลาว
แม่น เดี๋ยวข้อยเอามานำอยู่ข้อยสิเอามาให้กิน
เอามาให้กินหน่อยเด้อเป็นแนวใด
เฮ็ดหอม
พาเฮ็ดหยัง
ดอกบักใหญ่ส่ำพี้
อ่า
เฮ็ดหอมแต่เขาเฮ็ดต้มยำหยังบ่
อื้อ
ต้มจืดเออ
ต้มจืด ดอกส่ำพี้
เออกูเคยเห็นกูเคยแต่ตัวเป็นตัวแห้ง
ดอกบักใหญ่มา
ต้องแห้ง
เออ
ก็สิต้องแห้งเนาะมึงเอามา
อันนี้เขาอบแห้งเอามาเปียกบ่ได้แต่ว่า
บ่ <laughs> อย่ามาเอาตัวเปียกมา
เออนะ
เพอมันเบิดเวลาเขาปลูกแล้วเดะช่วงนี้ เขาเก็บเขาก็ตากแห้ง
เอามาอันนี้บ่ได้ดอกตมจีนโหดคือหยังนี่มีบัก
แม่น
ตอนกูไปน่ะมีบักเกี้ยงอยู่ในกระเป๋าตรวจบ่ผ่าน
อื้อ
โอ้
ขนาดขนาด
เออถูกค้น
ขนาด
เขาย้านเอา
มานี่มานี่เขาว่า
พันธุ์พันธุ์หยังเอียงเขาไปปลูกไว้จ้ะ
ขนาดข้อยมาอั่น
เขาบอกลาวอยู่บ่
บ่
บ่เว้าภาษาจีน
กูก็เว้า กูก็เว้าให้มึงเข้าใจย้านมึงโง่เด้กูบ่อยากเว้าเป็นภาษาอังกฤษเออภาษาจีน
กูก็ถามว่าย้านว่าเขาเว้าภาษาอื่นได้นะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าเขาถ้าเราบ่เข้าใจเราก็มีแต่ว่าที่บ่ตรงที่บ่ตรงหั้นติเบาะ
เขาว่าภาษาลาว
เอ้าย้านว่าแบบคนไทย
เพราะว่า
คักๆได้อันนั้นตมเขาให้บ่อนเราสิไปสแกนจ้ำบัตรหั้น
แม่นเขาให้ตรวจแล้วตรวจอีกได
มัน บ่ มันสิแนะนำแต่ละพาสแต่ละพาสปอร์ตคือพาสปอร์ตเราภาษาลาวมันก็สิเว้าภาษาลาว
ดีแต่ว่าอันนี้
เครื่องอัตโนมัติมันหั้นแหละมันว่า กรุณาเอามือจับบ่อนนี้หั้นนะมันมีสแกนอยู่
บ่ อันนี้บ่อันนี้เว้าภาษาจีนโลด
บ่เว้าเครื่องมัน
มันมันบ่มีติเครื่องหั้นค่ะ มันมันเว้าแต่ภาษาจีน
มันก็แล้วแต่บ่อน
ขนาดข้อยมานี่ เขายังตรวจข้อยสามรอบพู้น
อืม
ตรวจเบิด แบบว่าออกเบิดนะถอดเสื้อออกเบิด
อืมปะปะน่ะเด้อ
เหลือแต่เสื้อที่เราอันนี้ หือ
ว่าปะนะ
เจ้าก็เหลือแต่เสื้อเรานุ่งเสื้อแขนยอกแขนยาวเขาให้ถอดเบิด เขาตรวจเบิดในตีนในอิหยังนี่ ในหัวในหาง
อ๋อเขาย้านลักลอบเอาของเขามา
แม่น บ่เขาย้านเอาของที่แบบ
ผิด
ในพัก
ผิดกฎหมาย
กฎหมายเนาะ
ผิดกฎหมายเข้าไป
ตมเขาเข้มงวดเนาะ
บัดนี้ ขนาดถุงกระเป๋าเงินเรานี่เขาค้นออกมาเบิดเขาถอกออกมาเบิด เขาเบิ่งเดะ
ขนาดข้อยไปกับทัวร์สามสิผ่านเกือบเป็นชั่วโมงขนาดทัวร์นะฮะ
กระเป๋าเงินกระเป๋าเงินเราน้อยน้อยเขายังค้นออกมาเบิดเบิ่ง
อืม
ว่าประเทศเขาเนาะ
อืม
แม่นประเทศเขาเคร่งครัด
ที่
เข่งก็ยัง
เขาเนี่ย
เข้ายากบ่แม่นเข้าง่ายเด้อ
กำลังสู้ช่วยไปเที่ยวจีน
เห็นบ่
แล้ว
เห็นว่าคนลาวพาไปไทยเด้
กูยันหนากูว่าบ้าน
คนสวรรค์
ผ่านคันเราไปกับทัวร์
เอาอีหยังก็แอล
ผ่าน
ผ่านอยู่ดอก
คอลลาเจน
บัดนี้เขาเบิ่งเขาเบิ่งเวลาเราใส่หมวกเขาก็ให้เจ้าถอดหมวกออกเขาย้านเอาพาสปอร์ตคนอื่นมาเข้าใจบ่ ให้เจ้าถอดหมวกออกมาเขาสแกนใบหน้าเบิ่งคักแน่นะ
อืม ก็เฮ็ดใบหน้ากูจั่งซี้แหละแนมเบิ่งพาสปอร์ตก็
อืม อืม
หือกูบ่ตรงปกบ่วะกูคิดว่า
อีหลีใดพวกนี้
พาสปอร์ตกูแห้งแล้วแต่ว่าหัวกัด
ระวังเด้อเข้ายากเดะ คันบ่ผ่าน
ถ่ายรูปอยู่อัน
ก็คิดว่าสิไปอยู่อาจารย์ยังอยากไปอยู่บ่หรือว่า
อยู่เมืองดำดำจนบ่คือเจ้าของนะ
อยากไปอยู่
คือใน
อ๋อ
โอ๊ยไปอยู่พู้นน่ะแฮ่งเป็นตาม่วนจันเลย
แต่ว่า ก็มา ก็มาพักผ่อนอยู่
อ๋อ
เนาะ
ไคกว่าอยู่บ้านเรา
ไปอยู่พุ่น
อืม
บ่
เนาะ
แม่น
บ้านเขา
คันมันได้เฮ็ด
บ่ได้ไปใส่
เจริญ
คันได้เฮ็ดงานแหน่คือสิดีเนาะ
ที่จัน
มัน
คันได้เฮ็ดเวียกเองเนาะ
แม่นแบบว่า
มันคือสิมีเงิน
ว่าบ่ได้เฮ็ดก็ไปเลาะหั้นเลาะนี่เฮ็ดมาใช้ชีวิตธรรมดา
เขาบ่ค่อยให้เงินเราติล่ะ
แม่น
โดนโดนให้เทื่อหนึ่งเนาะ
แม่น
มันก็สิบ่พอใช้สำหรับ
เขาบ่ได้ให้เขาบ่ได้ให้คือคนลาวเราใด แบบว่าเขาหาเงินมา
เขาให้เป็นยามนี่บ่
ต่อต่อให้เขาให้เป็นสมมุติว่าเขา มีเงินเป็นหมื่นจั่งซี้นะ
อืม
เขาให้เราอยู่นำร้อย
เออโอ๊ย
พอได้ให้เจ้าซื้อกิน
เขาเอิ้นว่าขี้ถี่เด้อซะแนวนี้
อืม ญ้อนหยังเขา
ไล่อยู่ว่าแต่อังเปา
เขาย้าน
ให้แต่พอได้ซื้อกินชีวิต
ว่าไง
แม่น
ประจำวันอะนะบ่ให้มีเป็นใช้จั่งซี้บ่
เจ้าอยากเจ้าอยากหยังก็ช่างสมมุติว่าจะเขาให้เจ้าร้อยหนึ่งเจ้าอยากหยังเจ้าไปซื้อกินเอง
เขาให้แบบเก็บแบบหยังอยู่บ่เงิน แบบว่าสมมุติว่าเราอยากให้แม่ให้พ่อจั่งซี้นะ
บ่ เขาสิฝากให้เอง
โอ้เขาฝากให้เองอีก
แม่นเขาฝากให้เองเขาบ่ให้เราเป็นก้อน
เออเขาให้ส่ำใดล่ะให้แม่ตะเภานะให้แม่เจ้า
เดือน
เดือนเป็นเดือนบ่
เดือนละเดือนละพันเว้าง่ายซะเดือนละพัน
อืมพันหยวนเหรอ
พันหยวน
อือ เอาแล้วบ่ฮะ
ตกตกเงินบ้านเราก็
เป็นเงินกีบ
สามล้าน
เออ
สามล้าน
แม่น
อืมก็โอเคแล้วนะ
โอเคอยู่
แต่คือมาจั่งซี้เขาให้อยู่บ่
ให้แต่ว่าเขาให้บ่หลาย
อืม
ไปอังเปาจักพันเลย
เขาให้อั่งเปาอยู่บ่ก่อนมึงมา
อังเปาเท่าไหร่
ได้อั่งเปาสองร้อยพี่น้องเอ้ย
อาโกยห่ามึงเอ้ย
ตั้งโซ
คือได้น้อยแท้อั่งเปา
มาก็อยากที่จบ
เดี๋ยวคุณผู้ชม
สองร้อยหยวนนี่
อืม
อืม
โอ้แล้วก็สมคือกัน
เนี่ยได้อั่งเปาสองร้อย
คือได้น้อยแท้ ก็แบบเป็นพันสองพัน
อืมข้อยมาก่อนเด้
อืม
ข้อยมาก่อน
ใช้ว่าสิอยู่ถาอังเปาเด้เอาไม่ได้เปล่า เอออันนั้นคือจีนเด้
เพราะว่าข้อยจองปี้ยนต์ไว้เด้ ข้อยจองปี้ยนต์เพราะว่านอกนั้นเขาสิปิดปิดสนามบินเข้าใจบ่
มาเองด้วยบ่บ่มีไผมาส่ง
มาเอง
เออเก่งเติบเลยสะ
เก่งเนาะจัน
แบบ
เขามาส่งอยู่
เขามาส่งเขาฮอดสนามแต่ว่าเขามาฮอดเขาเข้าสนามบินบ่ได้เดะสุเพราะว่าหยัง ว่าเราบ่ได้ซื้อตั๋วหั้นเดะเขาก็ให้เราไปส่งบ่ได้แต่ว่า
อืม อืม
เข้าเอง
โอ้เขาก็อาจสิเข้าได้
ก็ส่งฮอดแต่บ่อนเช็กอิน
เออมันก็สิมีบ่อนที่
แม่น
บ่อนที่คนนั้นเข้าบ่ได้นะคนบ่มีตั๋วคนบ่ได้เดินทาง
เข้าข้างในบ่ได้เลยมื้อนี้
ก็ส่งเขาแต่อันนั้น
แต่ว่าอยู่ข้างนอกหั้นได้อยู่ถ้าอยู่ข้างในหั้นแหละแต่ว่ามัน หม้องเราสิไป ขึ้นยนต์หั้นเขาบ่ให้เข้า
อืม
เขาบ่ให้เข้าดอก
มันสิมีตำรวจจีนยาม
เข้าบ่ได้แล้วคนนอกบ่มีตั๋ว
แม่น แต่ว่ามันก็โอเคอยู่ได้อยู่ประเทศจีน มันก็ม่วนนะปู่ย่าดีนำ
อืม อืม
แต่เขาอาจสิแบบว่าบ่ให้เงินเราเป็นก้อนจั่งซี้นะ
เขาบ่ให้นำมึงบ่มึงมา
คันเราเฮ็ดเวียกเองได้หั้นคือสิโอเค
ฮะ
เขาบ่ให้นำมึงบ่มึงมา
เลยเนาะ
ให้ย่าแฮ่งให้จนตาโป
อืมมึงก็มาเนาะได้ตนเนาะ
เลาให้
แล้วบัดนั้นก็จั่งไปหาเลาใหม่
แม่น แม่น แม่นสิว่ามาเลยนะ
ก็ยังติดต่อกันบ่
ติดต่อ
ติดต่อกันแบบแชตกันจั่งใดบัดนี้จั่งเข้าใจ
ก็
แปลเอานำบ่
แม่น มันมันสิเป็น
อัดเสียง
โอ้ WeChat บ่
เป็น WeChat ไง เราสิแปลออกมา
อัดเสียงอัดเสียง
เออมันแปลเอง
เดะ
ก็สิเข้าใจ
มันเนาะ
ภาษาลาว
เด้
มันแปลออกมาเองมัน
เนาะภาษาไทยภาษาจีนกูลืมไป
บ่แม่นไทยกับลาวเด้อสิมาอัดเสียงใส่กัน
แต่ถ้าแต่ถ้าเราเว้าเป็นเวลาเขาโทรมาเราก็เว้าภาษาจีนจั่งซี้นะ
เออ
ก็เว้าได้อยู่ เว้าได้เตียนเตียน
ส่วนหลายแปลเอาเนาะ
สมพอคนคนลาวจังมีผัวจีนได้เนาะเขาไปอยู่จีนเห็นหลายๆบางคนก็ไป
นิดหนึ่ง แม่น
เอื้อยนั่นดิ
จังบ่อยากมา
แต่บางคนก็
สะใภ้จีนฮะที่แก้วฮะ
แล้วแต่ถูกผู้ดีบ่ดีคือกันแหล้วเนาะ
แล้วบอกเก่งเก่ง
แม่น
แม่น แล้วแต่คน
คันถือคนดีก็แฮ่งบ่อยากมาเนาะ
แม่นถูกคนดีก็ดี
หย่าแล้วดีดีหย่าแล้ว
อืม
หย่าอีอี
คน คนที่ไปพร้อมกับข้อยเลาก็แบบบ่ได้
สะใภ้จีนฮะอยู่ที่
อืม
คน คนที่ไปพร้อมกับข้อยเนาะ ถูกครอบครัวปู่ย่าบ่ดีซะ
อืม
พ่อแม่เป็นขอเงินฝากมาให้แม่จั่งซี้นะ น้ำร้อยหยวนเขายังบ่ให้ เขายังว่าบ่มี ทั้งทั้งครอบครัวเขามีเงินใด
เออ อืม
บัดนี้ตีเลา ตีเลา ตีเบิดทั้งพ่อทั้งแม่จั่งซี้นะทั้งผัว
คนจีน
โอ้
จั่งซี้นะตี
หรือคนบ่ดีเขาก็ตี
คันถือคนบ่ดีก็ตาย้านเนาะ
บัดนี้ทุกมื้อก็บ่ให้เลามาเดะ
อืม
ที่จริงฮอดกำหนดเลามาแล้วใด แต่ว่าเขาบ่ให้เลามา เขาให้เลาอยู่ เพราะว่าเลาบ่มีลูกให้เขา ถ้าถ้าอยากมาไวต้องมีลูกให้เขา
อืม
แต่สำหรับข้อย ข้อยมีลูกให้เขาไวเดะ ข้อยก็เลยมา
อืม
มายามบ้านได้ แต่ข้อยก็กลับไปได้คือกัน แต่ว่าอาจสิมีผัวมารับ
อืม
มีผัวมายืนยันรับอยู่เวียงจันทน์ใด ตำรวจ
บ่
อืม
ตำรวจจั่งให้ผ่าน เพราะว่าทุกมื้อนี้มันคนจีนเอาคนลาวไป ไปฆ่าไปตีหลายหั้นเดะ
อืม
มันก็ย้านตั่ว
อืม
คันถือผู้ดีก็ดีไปเนาะคันถือผู้บ่ดีก็โอ้ทรมาน
แม่น
บ่เห็นว่าจะเขาแบบว่า
ก็คือกันหั้นล่ะ
แม่น
เขาเอาคนคนลาวไปนะ
ขนาดอยู่ประเทศลาวเขา จีนมันยังตี ประสาหยังไปอยู่ประเทศเขา
แม่นเขาเก่งเนาะคนจีนเนาะ
เก่ง อยู่ประเทศเขาเขาเก่ง
อืม
เก่งทุกอย่างพวกนี้ เห็นบ่รถอิหยังเนาะ มีแต่ผลิตมาจากประเทศจีนเบิด
อืม
เขาเก่งเด้อจีน และฉลาดพร้อม จีนบ่ได้โง่เด้อ
การแข่งขันมันสูงอะดีเนาะจีน คนบ่เก่งก็อยู่ยาก
หาเงินเก่งเนาะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรากินตำส้มกันเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะมื้อนี้ก็มาถามไถ่สาวอาจารย์แจม
เอิ้นชื่อเต็มข้อยอีกแล้วเจ้าก็ได้
อาจารย์อาจารย์กังโกบซะ
กันโจร
อุ๊ย
มีได้สื่อ
มันคือได้สื่ออาจารย์โจรก็แม่นบ่
เอาให้บาป
จะเป็นสื่อร้ายเนาะอืมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ๊ะบ๊ายบาย